ฝันว่าตัวเองอ้วน ทำนายได้ว่า คุณจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ คิดมากอันเนื่องมาจากปัญหาภายในครอบครัวของคุณ ช่วงนี้ชีวิตของคุณจะมีความสุข มีชีวิตชีวา ใครเห็นแล้วต้องอิจฉา จะได้รับโชคจากคนรัก ด้านการงาน การเงิน ไม่ควรใช้เงินลงทุนอะไรในระยะนี้ ผลกำไรจะไม่ค่อยดีนักไปจนถึงขาดทุน ช่วงนี้หันไปทางไหนก็เจองานหนักงานยากที่ต้องรับผิดชอบสูง แต่โชคดีจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยหนุนหลังให้ ด้านความรัก คนมีคู่ที่แต่งงานแล้วจะได้บุตรชายที่เป็นที่พึ่งพาในอนาคต ถึงเวลาแล้วที่คนโสดจะไม่เหงาอีกต่อไปความรักอยู่ตรงหน้าแล้วเหลือแค่คุณคว้ามันไว้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความปรารถนาดีจากสิริ หากเมตตา โปรดกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ